มาหาด้วงพี่น้อง
ที่ไหนไหน
มาหาด้วงไปใส่เบ็ด นี่ใส่กันนะ นี่
ใส่เบ็ด
ลงต่ำๆ ใส่เบ็ด เนี่ยเพิ่นจะฟ้าวใส่หลาย บ่ทันได้เห็นอยู่ หาด้วงไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาหรือเบ็ด
ใส่เบ็ดกบ ปลา
ปลาเนาะ ใส่น้ำห้วยหรือใส่น้ำไฮ่นาทุกมื้อนี่
ทุกมื้อใส่น้ำห้วย น้ำไฮ่นาบ่มีน้ำแล้ว
โอ้ย จะเป็นถิ่มลงไว้ปีปัญหาใดล่ะพี่น้อง ด้วง ด้วงแมงอีหยังนี่ ถ้ามันโตใหญ่มันสิไปเป็นโตหยังนี่
ด้วงกวาง ภาษาไทยด้วงกวาง เป็นด้วงกวาง
แมง หมอ ตัวกวางมันต้องใหญ่กว่านี้
โอ้ ด้วงกวางบ่แม่น ด้วงกวางมันต้อง
แมงมาลีบ่ มันแมงมาลีบ่
อันนี้เป็น เออ แม่น ด้วงแมงมาลี
แมงมาลีพี่น้อง
ด้วงแมงกอก ถูกต้อง
แมงกอก
เออ แม่น ด้วงแมงกอก
ด้วงแมงกอกได้หลายอยู่ เบิ่งขวยมันพี่น้อง เพิ่นสิเอาไปใส่ เพิ่นสิไปใส่เบ็ด หาไปใส่เบ็ด นี่มันขวยมันเนาะ เออ เอาลงต่ำๆ กันติ๋ว
โอ้ มันหลายอยู่ตัว
ติ๋วหื้อต่อยดอก
แทนไส้เดือน
ต่อยหื้อติ๋ว
เอาไปแทนไส้เดือน
โอ้ อันนี้มันฮอกก็เป็นโก
เป็นโก
นี่ล่ะ
เป็นตัวหนอนอยู่เนาะ
โก มันเป็นโก เป็นหนอนอยู่
มันบ่ทันได้ออกปีก
บ่ทันเป็นนาง
นี่ใส่เบ็ด
เอาไปใส่เบ็ด
ปลาหยังล่ะกินบัดนี้
คิดว่าต้องแม่นทุกปลาไปไง ใครก็เฮา
ปลาค่อ ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาขาวเนาะ กินเบิด นี่ ปลาค่อ ปลาดุก นี่มันขวยมันบ่ต่อยนี่
แม่น
บัวมันจะอยู่น้ำขี้ดินนี่
ใส่
มันเป็นขี้ดิน ขวดขี้ดินออกว่าถืกเรื่อยนะ
อันนี้แม่นอีหยังมันจัน
อัน
เออ เออ ติ๋ว ด้วงแมงกอกเด้อพี่น้อง
ผู้ใดอยากขัวแซ่บมาเอาเด้อมา
อันคันขัวนี่ต้องให้มันเป็นนางซะก่อน
เออ ให้มันเป็นตัวนางซะก่อน
เป็นนาง
แต่ว่าอันแบบอยู่นำกกพร้าวแฮงแซ่บเด้อ
แม่น <laughs> แม่นอยู่ อันนี้มันก็สิบ่ มันตัวน้อยเนาะ บ่ปานใดเนาะ
ผู้เฒ่าโบราณเขาเจ้าเอิ้นเป็นโกพ่อใหญ่
เป็นโก ตอนมันเป็นนางบ่ เขาเอิ้นโก
นี่ล่ะ ขี้ไก่โกยนนี่ล่ะ
ขี้โก เป็นขี้โกแล้วก่อนค่อยเป็นนาง
นี่ขี้โกมันบ่นี่
แม่น
เดี๋ยว
โอ้ มันมีสามสเต็ปเนาะ
อยู่นำกองขี้ควายเฮา คันเฮาไปขวด
เป็นนางละเข้าฟักเนาะพ่อใหญ่เนาะ
คันเป็นขี้โกแล้วต่อไปมันสิเป็น
โก เป็นแล้วว่าเป็นนางแล้วเข้าฟัก เป็นโต
บาดนี้บ่ออกมาก็เป็นกุดจี่
จ้า อันนั้นมันอันเขาเอิ้นหยังเบ้าตัวนั้น
เออ เบ้า เบ้าอยู่ แต่มันมีหลายแนว เบ้าใหญ่ก็มี เบ้าน้อยก็มี
แต่ว่าซุมนี่มันบ่เข้าเบ้าเด้นี่ มันคันจาก
เข้าจักน้อยก็เป็นด่าง
บ่ โอ้ เป็นฝักคือกันแม่นบ่นี่
ฝักคือกัน
โอ้
ฝักก็
เป็นโกแล้วเป็นนางที่เข้า
จากเป็นโกแล้วก็สิไปเข้าฝักเป็นนางแม่นบ่
ยินบ่ ช่วงเดี๋ยวนี้มันสิกินอาหารเด้ ช่วงนี้
อธิบายให้ฟัง
กินอาหาร
จ้ะ
บาดต่อไปนี่ มันเลิกกินอาหารแล้ว มันสิเข้าฝัก มันสิเป็นตัวนาง มันก็สิถอดคราบ ถอดคราบออกมา มันก็สิเจาะออกมา ก็สิมีปีก มันสิบินหนี
มันสิเป็นตัวใหญ่
ไปเจาะหม่องใหม่
ใส่ได้อีกไป
ว้า
มาพ้อก็ขุดบักใหญ่เลย ผู้เพิ่นเคยหาอยู่หากินเนาะ โอ้ ตัวนี้ ใส่กันนะ เอาเบิ่งกันนะ เออ เสียวเสียว <laughs> โอ้ แต่ย่านอยู่เด้นี่
บ่ย่านดอก โอ้ เฮือนหลังนี้ยังบ่ทันแล้ว
อันนี้บ่ทันกินได้ดอกพี่น้อง มันขวยมันเอาเข้าไปบ่ต่อย บ่
มันโกนมันขี้ดิน มันก็สิแม่นพวกไม้ล่ะ เพราะมันเป็นโกนบ่
มันเจาะกินไม้ตัวนี้ล่ะ
มันเจาะกินไม้จนว่ากลายเป็นดินเนาะ
เลยเป็นผง
อันนี้ต้นหยังต่อยนี่
ต้นผักอีหุ่ม
ต้นผักอีหุ่มพี่น้อง
ต้นมะรุม
เออ กินทุกต้นเนาะ เพิ่นนี่อยู่ทุกต้นเนาะ ตะกี้ก็เคยเห็นมันอยู่ต้นแค
นี่น้ำต้นงิ้วแล้วตะกี้
เออ ต้นงิ้ว คันอยู่ต้นงิ้วยังอ้วน ตัวอ้วน ตัวสมบูรณ์เนาะ อันนี้ก็บ่ตัวสมบูรณ์ปานใดดอกพี่น้อง มันสิบ่ค่อยเห็นเด้พี่น้องแบบนี้ ของแปลกๆ เนาะ ตัวด้วงบางแน่ อันนี้มันฮังเพิ่น
มะรุม ต้นมะรุม
ต้นมะรุมเด้พี่น้องนี่ นี่หม่องอยู่ของเพิ่นทั้งนั้นแหละเนาะนี่เนาะ ได้อยู่ต้นนี่ก็หลายเติบอยู่
เด็ดก็หลายเด็ด
นี่เด้ บ่มีอันนั้นมานี่เนาะ บ่มีอันมีดมาขุดเนาะ ต่อยเนาะ อันนี้ตัวหยังสันต่อยนี่ นี่
โอ้ อันนี้กิ้งกือ
กิ้งกือคือตัวน้อยแท้
กิ้งกือ กิ้งกือแดงน้อย
กิ้งกือ
พันธุ์ใหญ่
สิแม่นสองผัวเมียเนาะนี่เนาะ อยู่นำกันนี่เนาะ อันนี้เดี๋ยว ต่อยเบิ่งฮูมันเนี่ย เอามีดมาฟันบ่ นี่ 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 ฮังมันนี่ บ่แม่นเป็นนี่หรอบ่ต่อยอันนี้ โอ้ ปาดที่โทพี่น้อง ใส่ ใส่กันนะต่อย
จะหมดไปไง
โอ้ย มันเป็นนางเหรอตัวนี้
มันสิเข้าฟักตัวนี้
มันสิเข้าฟักตัวนี้ โอ้ย มันสิเข้าฟักตัวนี้พี่น้อง โอ้ย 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 นั่น ว่าแต่มันเบิด มันบ่เบิดเด่น พี่น้อง ป๊าด ความสามารถของมัน ของแม่มันเนาะ แม่มันมาเจาะหม่องไว้ให้ลูกมันอยู่พี่น้องมาเนี่ย ใส่กัน ใส่กันต่อย ใส่กันนะต่อย ข้างในพี่น้อง
หาไปหามาก็พ้อหลาย
คัก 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 สิพ้อหลายเด้บัด โอ้ย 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 ข่อย
โอ้ย
เออ
มันเห็นแตกนะ
มันแตก ว่ามันสิเบิดต้นพุ้นบ่ ต้นนี่ มีโอกาสตายเด้อพี่น้อง ผักอีหุ่มต้น
จบ จะโค่นแล้ว
จบไป เออ อ่ะ เนี่ย
โอ้ย พอดี
แม่นจ่งไว้ก็คือสิบ่ยั่งดอกพี่น้อง พอดีสิตัดพอดี อ่ะ จัดการซะบาดนี้ เอาเลื่อยเครื่องมาแล้ว สิมาตัดพี่น้อง แต่ว่ายังอยู่ที่ต่อยทางนี้ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิตัดแล้วพี่น้อง ถอยหลบจักหน่อยเฮา หลบจักหน่อย หลบจักหน่อย